Audio Jungle.
จังหวะนี้เพื่อนตัดบอลมาให้สเตอร์ลิงอย่างสวย แต่พี่แกยิงแบบนี้ให้กลวยกันทั้งสนามเลย จังหวะต่อมาอัลบ้าปาดบอลจากฝั่งซ้ายเข้ามาให้กริสมันแบบโล่งๆ แต่พี่แกคงงงคิดว่าเป็นกองหลัง สกัดบอลทิ้งเฉยเลย จังหวะต่อมาโรนัลโดหลุดเดี่ยวแต่โดนบล็อกเลยจิ้มบอลให้โมราต้า แต่ลูกธรรมดามันไม่ยิงมันจะยิงแต่ลูกยากๆลำบากทั้งทีมเลย จังหวะสุดท้ายเมาส์เปิดมุมเข้ามาชิลูมงสะบัดบอลกำลังจะเสียบเสาคนกำลังจะเกิด แต่โดนพี่แวนเนอร์คุมกำเนิดสกัดบอลให้ฝั่งตรงข้ามเฉยเลย